วันนี้จะมาเปลี่ยนเหล็กรัดนะครับการแก้ปัญหาน้ำซึมของนาวาร่านะครับท่อน้ำบน น่าจะเป็นเกือบทุกๆคันนะครับ ไม่รู้มันเป็นอะไร ผมก็ เปลี่ยนท่อ น้ำบนมาใหม่แล้วนะ ก็อยู่ชั่วคราว เดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนเหล็กรัดนะครับ ผมจะใช้เป็นไอ้นี่นะครับเป็นเหล็กรัดแบบ รถไม่ได้มีอาการน้ำดันนะครับรถวิ่งปกตินะครับ แต่ก็จะมีซึมๆแบบนี้นิดหน่อยนะครับ มาดูกันครับ อพอถอดออกมานะครับ ขี้เกลือนะครับเต็มเลยนะครับ ไม่รู้มาได้ยังไงนะครับ ต้องทำความสะอาดก่อนนะครับ ครับ ผมก็จะ ขูดทำความสะอาดนะครับแล้วก็ใช้กาวทานะครับอย่าทาหนานะครับ ทาบางๆเสร็จแล้วก็มันจะเปลี่ยนเหล็กรัดนะครับ คอยดูว่ามันจะดีขึ้นไหมนะครับ เสร็จแล้วนะครับใส่เข้าไปแล้วก็เปลี่ยนเหล็กรัดใหม่นะครับ มาลองดูดีว่าการใช้งานจะเป็นยังไงมันจะมีคราบเขียวออกมาหรือเปล่านะครับ อย่าปล่อยทิ้งไว้นะครับถ้าว่ารถใครมีก็โหลดตรวจสอบหน่อยนะครับท่อดมท่อน้ำบนตรงนี้นะครับ แถวนี้นะครับ หม้อน้ำมีแตกมีอะไรไหมนะครับมีคราบเขียวๆคราบน้ำยาหล่อเย็นออกมาหรือเปล่านะครับ ตรงท่อน้ำบนตรงตรงนี้เนี่ยจะมีปัญหามากนะครับ ดี สี่สิบ นะครับ พวกท่อน้ำล่างนะครับท่อน้ำล่างครับ ช่องนี้นะครับแล้วก็มาเข้าตรงนู้นนะครับด้านล่างนะครับตรงนี้นะครับ ดูนะครับสังเกตดูว่ามีน้ำซึมออกมาหรือเปล่านะครับ ถ้ามีน้ำซึมออกมาก็ให้รีบทำนะครับเพราะถ้ารถวิ่งไกลๆก็อาจจะเกิดปัญหาได้นะครับ เรื่องง่ายๆนะครับใส่ใจสักนิดนึงเราก็จะทำให้รถเราอายุการใช้งานก็จะ ยาวขึ้นไปอีกนะครับ อ่าลงทุนกันไม่กี่บาทนะครับ รีบทำกันหน่อยนะครับอย่าปล่อยผ่านนะครับน้ำมันมีความสำคัญมากนะครับ พวกท่อน้ำในรถมันยิ่งมีมากอยู่ด้วยอย่างนี้ก็ท่อน้ำนะครับท่อเล็กๆอย่างเงี้ย เปิดฝากระโปรงดูน้ำดูอะไรแล้วก็มองดูตามท่อตามเทือกนะครับมันจะมีค่าสีคงสีเขียวมีน้ำหยดใต้ท้องหรือเปล่านะครับ ก็ตรวจเช็คกันหน่อยนะครับ ดูแลป้องกันกันไว้ เพื่อให้รถเราใช้งานได้นานๆนะครับ พอเราเปลี่ยนเสร็จนะครับ ก็จะมาดูน้ำที่มันไหลออกมาจากท่อน้ำที่เราดึงออกเมื่อกี้นะครับ อพอเราเปลี่ยน เปลี่ยนท่อเสร็จเปลี่ยนเหล็กรัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็อย่าลืมเติมน้ำนะครับเติมน้ำเพิ่มไว้นะครับน้ำที่มันไหลออกนะครับ คือน้ำในเครื่องจะไม่ไหลออกนะครับเพราะว่า จะต้องมีความร้อนวาล์วน้ำเปิดก่อนถึงจะสามารถไหลออกจากเครื่องได้นะครับแต่น้ำที่มันไหลออกจากไปนั่นก็คือน้ำจากหม้อน้ำนะครับ แล้วก็จากคอท่ออีกส่วนหนึ่งนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ อย่าลืมเติมน้ำนะครับ น้ำที่ใช้นะครับต้องเป็นน้ำที่แบบน้ำกินเรานะครับน้ำที่เราซื้อนะครับไม่ใช่ว่าเอาน้ำประปาไปเติมนะครับ ถ้าไม่มีความจำเป็นก็อย่าไปเติมนะครับน้ำประปา เพราะว่ามันจะมีคลอรีนนะครับจะทำให้เกิด พอโดนความร้อนแล้วมาโดนพวกโลหะแล้วมันก็จะทำให้เกิดตะกันได้นะครับ เราเติมน้ำเข้าไปนะครับ น้ำธรรมดาน้ำกินเรานะครับ เฮ้ครับ ถ้าน้ำเต็มแล้วนะครับนี่คือน้ำเต็มแล้วนะครับ เก็บของก่อนนะครับ แล้วก็ปิดฝาหม้อน้ำนะครับ เราก็ไปลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับ ตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับว่ามีเครื่องไม้เครื่องมือคาอยู่ไหมนะครับ เรามาตรวจเช็คนะครับสตาร์ทเครื่องนะครับ เสียงอะไรวะ พอเริ่มสตาร์ทนะครับก็จะมีเสียงเอียดเอียดเอียดอยู่หน้าเครื่องนะครับเนื่องจากว่าตอนเราถอดท่อน้ำแล้วก็จะมีน้ำไหลลงมาโดนสายพานนะครับ สักหน่อยหนึ่งมันก็จะหายนะครับพอมันแห้งนะครับ ตรวจเช็คด้านล่างเนี่ยนะครับเอามือลูบๆดูนะครับ มันแห้งไหมนะครับ มีน้ำไหมนะครับ อย่างไรก็ตามก็ต้องรอให้วาล์วน้ำเปิดก่อนนะครับ ถึงจะรู้เรื่องนะครับ ปิดฝาหม้อน้ำให้เรียบร้อยสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้นะครับ ครับหลังจากสตาร์ทเครื่องนะครับ น้ำเริ่มร้อนนะครับพอน้ำเริ่มร้อนก็แสดงว่ามีการไหลเวียนมีการวาล์ววาล์วเริ่มเปิดแล้วนะครับ น้ำจากในเครื่องก็เริ่มวนมาแล้วนะครับ แต่ยังไม่เกิดความร้อนสูงมากนะครับเรายังสามารถเปิดฝาหม้อน้ำได้อยู่นะครับ น้ำเริ่มร้อนนะครับ แล้วเราก็คอยตรวจเช็คนะครับ อ่าแล้วเราก็มาดูตรงที่เราเปลี่ยนนะครับเอามือลูบดูนะครับ ไม่มีน้ำไหลออกมานะครับ ก็เป็นว่าอันเสร็จนะครับ แล้วก็ต้อง เวลาใช้งานก็ต้องดูไปด้วยนะครับอ่าส่องสังเกตไปด้วยว่า มันจะเกิดขึ้นอีกไหมนะครับถ้ามันเกิดขึ้นอีกก็อาจจะได้เปลี่ยน ตรงคอท่อนี่นะครับ ที่เป็นอลูมิเนียมนะครับแล้วก็อาจจะได้เปลี่ยนท่อยางด้วยนะครับ สังเกตดูนะครับ อย่าให้มันเสียมากนะครับ เดี๋ยวมันจะยากนะครับ ลามไปถึงเครื่องนะครับเล็กๆน้อยๆก็ทำเองได้ก็ทำครับผม ฝากไว้นะครับจากหนองมั่งมี Channel อย่าลืมกดติดตามนะครับ หนองมั่งมี Channel ด้วยนะครับ เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ไว้ดูแลรถท่าน ให้ดูแล เอาไว้ใช้งานนานๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ